สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับผมเลขวิ่งของพ่อหลองครับเดินดีมาตลอดเด้อครับผม ว่าหันให้หนึ่งกับเก่าครับเก่ามาเชียร์กับ ย่านจะกอดข้อกันแค่ยังหากับสองที่พออ่าคิดว่าจะมานํกันไม่ดีครับพี่น้องเนาะเก่าอาหากับสอง งวดนี้เพิ่นได้ หนึ่งกับเก่าพี่น้องซี่ก็จะเห็นได้ครับผมที่เก่ามาเชียร์โทรไปหาพอครับ นี่ครับผม เพิ่นประกบให้สองคู่นะครับพี่น้องเนาะโทรไปหาพอ ห้าหนึ่งกับ เก้าสองครับผม ห้าหนึ่งกับเก้าสองครับเลขวิ่งนี่ยังบ่หลุดเด้อครับพี่น้องเดินดีมากครับผม ครับ งวดนี้เข้าที่เก้าครับผมพอประกบคู่ให้พร้อมสองคู่เท่านั้น พอร้องนี่พี่น้องที่ก็ติดไว้เด้อครับผมเพิ่นบอกคำใดมานี่ครับเก็บข้อมูลไว้ตลอดเด้อครับพี่น้องเลขของเพิ่น ครับเพิ่นจะ เผยออกมาเว้าออกมานะครับพี่น้องเนาะอย่างเช่นเพิ่นว่าทันหนึ่งมากก็จะเป็นหาหนึ่งเก้ามากก็เป็นเก้าสองครับผมในคลิปเพิ่นบอกซ้ำนี้นะครับผม เต็มเต็มครับพี่น้องพ่อหลอง ครับเดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะโทรไปหาพอได้ครับพี่น้อง พอจะให้ต้องงวดบ่ครับผมเลขวิ่งครับ สุดยอดครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งพ่อหลอง ครับงวดที่ไปยามพอมือ อาทิตย์ก้อนนั่นครับผมเอางวดก้อนนั้นนั่นที่ออกหาสองครับผมพอก็ว่าวิ่งห้ากับสองก็ได้ลงคลิป ครับนี่ล่าสุด หนึ่งกับเก้าครับผมมาเก้าสอง ครับ เอาเดี๋ยวโทรไปหาพอครับพี่น้องเนาะครับพอจะว่าจังไดครับผมจะได้ต่องวดบ่ครับ ไปสอบถามแนวทางตัวเลขกับพ่อหลองครับผมครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อหลองเด้อครับผมครับสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะหนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดนำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับสำหรับเลขสี่ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษปล่อยต่องวดเด้อครับพี่น้องก็ติดไว้กับแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยครับพี่น้องเนาะ ตามกันต่อสู่กันต่อครับผมไปรับชมรับฟัง ตัวเลขกับพ่อหลองกันเลยครับ พ่อหลองสุดยอดเลขวิ่งครับผม เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อหลองครับผม
ครับครับ ครับครับครับ
ว้าดพ่อ มาเนาะเลขวิ่งนี่สุดยอดดีๆได้พ่อ
ถือว่าอะไรแรกครับ
โอ้ย <laughs> จักจะว่าจังได ครับก็มาเชียร์ บ่ได้เอาเลยดิพ่อพ่อให้สองคู่หนึ่งไหมครับ บ่ได้ได้พ่อเก้าสองบ่ได้ซื้อเลย ซื้อแต่เก้าหนึ่งว่าหนึ่งมันจะมานํกันอีก พ่อ
ครับ
อ๋อถือว่าพ่อ
ถือขึ้นแล้วถือทุกประเทศล่างแล้ว
พ่อตัว ถือทั้งบนทั้งล่าง โอ้ยมือสุดท้ายบ่ได้โทรมาหาโค้งสุดท้ายบ่ได้โทรไปหา
เลขศูนย์ก็ซื้อศูนย์ห้ากับศูนย์หกนึงเนาะ
ปาด พ่อ
เลขสองก็ซื้อโอเลขเก้าก็ซื้อเก้าหนึ่งก็เก้าสองหนึ่ง
ครับ คลิปแรกพอให้หาหนึ่งกับเก้าสองเองพอให้เลขวิ่งหนึ่งกับเก้า ป้าดเลขวิ่งนี่สุดยอดเนาะพ่อ
ว่าถือเสียเลย
ป้าดตัว อีกจักมือจังใดพอหรือว่าได้แล้วเลขวิ่งนี่
มันเรียกชุดนี้มันเรียกปูโน่ก็คนมาฟอตัว
ป้าด
เรียกมาล่างปูโน่ได้จ้ะ
ครับ
เอาก็คนเห็น
ป้าดพอยังจำหมองได้เนาะเก็บไว้ใส่
เรียกวิ่งเรียกวิ่งเล่าเล่น
โอ้เลขวิ่งเพิ่น
เออ
<laughs> นั่นเชีย
ระวังเลขที่วิ่งอยู่ว่านกกันได้เข้าคนหนึ่งก็บ่ออกเข้าหนึ่งมันเดี๋ยวเข้าสองโลดตั้ง
แม่นพอเบาอยู่ครับผม
อืม
ป้าดตัว
ข้างเลขศูนย์ว่าก็ชื่อศูนย์หาก็ศูนย์หกโลดแม่นดี
ครับ อันได้ทั้งบนทั้งล่างที่พอ
ครับครับครับ
ครับ โอ้ดีใจมื้อนี้บ่ได้ไปแล่นรถได้เนาะพ่อ
โอ้ยบริฟ้านอนเด่นนี่แล้ว
นอน นอนลุ้นรางวัลโอ้เต็มเต็มเลยพ่อ
ครับ
ครับเพิ่นก็ให้ตั้งแต่ ต่อหัวเพิ่นแล้วครับผมเลขวิ่งที่เขามาแชร์โทรไปหาพ่อ ครับก็ บ่ถึงถึงกับต่องวดนะครับผมเพราะว่า ก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้โทรไปแล้วของเตี้ยกับพอบ่ได้รับสายครับผมก็ ถือว่า ให้ ประมาณ สี่หามือหลังเลขออกได้ครับผมครับ อันนี้ก็ประมาณนั่นบ่พอจังสิได้
ครับครับเดี๋ยวจะก่อน
ครับผม
ชื่อเลขอะไร เก้าเจ็ดสองเนอะชื่อ ร้อยบวกร้อยมันบ่แม่นมันหรอก
โอ้
เลขสามตัวชื่อเก้าเจ็ดสองเนอะ
โอ้
เลขเจ็ดสองก็ชื่อสิบตัวเลย
ครับ ลักลอยจังได๋คือมายืนแต่สามสี่งวดแล้วพอครับ
มันออกเก้าสอง
ลักลอยไม่ยืนสามหลายงวดแล้วเด้ครับ จากสามสี่มือเด้อครับผม จังค่อยมา ตามเลขวิ่งของพอครับผม ครับมือไปยามพอกับหากับสองเนาะพอเนาะพอให้ พ่อกับว่าหากับสองสิมานำกันบ่เนาะมาอีหลีครับผมห้าสอง งวดนี้หนึ่งกับเก้าครับพี่น้อง มาเก้า เก้าสอง งวดหน้ามาเจออ่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดครับผมเดี๋ยวมาตาม แนวทางตัวเลขกับพอครับ ดีใจน้ำพอเด้อครับผมได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เป็นยังไงพอ อัน
ครับ
ยางได้ไปใส่มาใส่ได้แล้วเนาะครับผม
โอ้ยไปได้เยอะแต่ว่าจะจะไปยังไว้
ครับ ก็ อยู่เฮียนอยู่ซ่านนะพอออกกำลังกายยางอ้อมเฮียนไป ครับ
ครับ
ต้องไปขับรถหรอก เอาอีกจักสามสี่หมื่นได้พ่อ
ครับ
ครับ ครับก็มาเชียร์กับสิรบกวนพอสำนีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับพ่อหลองอีกจักสามสี่มือได้ครับพี่น้องสำหรับเลขวิ่งของพ่อครับผมพร้อมกับเลขชุดประกบคู่ ครับก็มาเชียร์ ตามพอ มาให้พี่น้องที่เห็นกับ จะเห็นผลงานได้ครับผมว่าช่วงนี้เลขวิ่งหรือว่าชุดประกบคู่พอเขาดีมากครับพี่น้องเนาะเดินดีมากก็ติดไว้เอาในคลิปนี้ก็จะมีเทิงเลขชุดสรุปมาให้พี่น้องที่ได้ รับชมรับฟังเป็นข้อมูลแล้วก็ตามต่อครับพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดครับผม ไปรับชมรับฟังชุดสรุปกับเก่ามาเชียร์กันเลยครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผมเลขพ่อหลองครับ เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ ครับเลขวิ่งกับสุดยอดได้ครับผมสุดยอดเก่ามาเชียร์กับ มีข้อมูลครับผมติดตามพอมาครับเขาดีมากครับผมครับงวดว่างหันครับ หากับสองครับผมงวดนี้มาหนึ่งกับเก้าเข้าเก้าสองพอครบครูพร้อมแล้วครับผม ก็ติดไว้ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวอีกจักสามสี่มือครับผมเดี๋ยวมาตามให้พี่น้องที่ พร้อมกับเลขสูตรครับพี่น้องเนาะสูตรของเพิ่น สูตรนี้ที่ว่าสี่ตัวข้างล่าง ต้องมา ส่วนมากสิว่ามาน้ำกันงวดนี้มาน้ำกันได้ครับผมเก้ากับสองครับ แต่ว่าศูนย์มากก็จะไปประกบกับท้องเทิงศูนย์หก เนี่ยครับพี่น้องเนาะโฟกัสที่วิ่งกับเลขนี่นะครับผมเพิ่นประกบคู่ กับก็มาเชื่อก็จะถามเพิ่นตลอดครับผมหนึ่งมาได้หนึ่งยังพอก็มาได้เก้ายังสิครับผม เก้าสองตรงๆพ่อหลอง ว่าหันกับห้าสองนะครับผม เนี่ยครับพี่น้องปู่ศรีสะเกษสามตัวก็มาเชื่อเอามา วินเฮ็ดเลขสามตัวให้พี่น้องที่ครับผมเลขสี่ตัววิเศษเข้า สองสามเก้าได้ครับผมเป็นเลขตรงโต๊ดครับพี่น้องเนาะก็บอกในคลิปอยู่ครับผม เนี่ยก็มาครับผมสองเก้ามาแล้วครับ เนี่ยครับแต่ว่าในส่วนที่ปูประกบคู่ให้เพิ่นประกบให้เก้าสองได้ครับผมนี่คือเป็นที่อัดคลิปกับปูครับ ดับบนล่างเจ็ดครับพี่น้องเนาะเจ็ด เลขล็อกล่างผู้ใหญ่กทมครับผมครับลงไปเมื่อก้อนเลขออกประมาณมือสองมือครับผมครับ ในคลิปที่ว่าพากันขนดินนะครับพี่น้องเนาะครับที่น้ำเชี่ยมานำเสนอ หกศูนย์ครับผม ออกตัวกลับเลยครับพี่น้องหกคู่ ก็ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ นี่คือกอมาเชียมานั่งวิเคราะห์ตัวเลขจากที่สำนักเฮ็ดคัดกรองมาดึงตัวชนมาได้หาตัว เข่าสองเก่าครับพี่น้องเข่าสองเก่าเดี๋ยวจะพาอีกได้ครับผม เดี๋ยวสิพาอีกครับพี่น้องเนาะ ก็ติดไว้ครับผมนี่ถ้าข้อมูลมาครบเดี๋ยวก็มาเชียร์เชียร์ให้เบิ่งเลยครับผม เลขคัดกรองจาก สี่สำนักครับผม อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีครับผมผู้ใหญ่ใจดีครับ งวดนี้เข้าสองเก้าได้ครับพี่น้องเข้าสองเก้า บ่มาถึงสามตัวครับผม ครับเลขเด่นสออุบลครับพี่น้อง เลขเด่นสออุบล เข้าศูนย์กับสองนะครับผมงวดนี้ไม่กอดคอกันครับพี่น้องเนาะไม่ประกบคู่กันมา เข้าตัวเด่นศูนย์กับสอง เลขล่างที่เพิ่นให้มาได้ครับผมพ่อสออุบลงวดนี้ออกตัวกลับครับพี่น้องหกศูนย์ อ่าได้ ได้บนนำแต่ว่านี่เป็นล่างครับผมสองเก้า โอ้เสียดายครับพี่น้องเนาะ พิษแค่ตัวกลางนะครับผม สามหนึ่งสองครับผมเลขออกสามเก้าสอง ครับ พ่อภูท่อครับพี่น้องเนาะ ครับ โอ้เสียดายหลายครับผม ตามกันต่อครับพ่อครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ตามกันต่อ เลขวิ่ง สายวิ่งอาจารย์สายบุญนะครับผมมีสองสายเข่าสายที่หนึ่งครับผมศูนย์นะเพิ่นประกบคู่ให้ หกศูนย์ครับผม ลงเมื่อวันหวยออกแล้วครับพี่น้อง เลขล่างเพิ่นเลขติดล่างเข้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะเลขแต้มล่างเข้าที่หก เพิ่นบ่ได้ประกบ ศูนย์หกครับผม แม่น้ำอูนกลับมาแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นมักสองได้ครับผมเพิ่นก็เลยประกบสองหกกับสองเจ็ด ถ้าประกบศูนย์ก็จะเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดแหละครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าตัวประกบคือหกกับเจ็ดครับผมกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะแม่ เอฟ ซี น้ำอูนเพิ่งจะรุดเป็นงวดเดียวได้ครับผม ครับ เดี๋ยวสิเดินต่อได้ครับพี่น้องเสียว่าสิเดินยาวอยู่ ก็ติดแม่ไว้ได้ครับผม เพิ่นมาใหม่ครับพี่น้องเนาะเซียนสมุทรสาครนี่ครับผม เลขบนเพิ่นหลุดครับแต่ว่าเพิ่นก็ เจ็ดสองครับพี่น้องเนาะเสียดายอยู่ มาเข่าเลขล่างได้ครับผมเพิ่นว่างเลขเด่นไว้ครับศูนย์หกตัวเพิ่นบ่ได้ประกบคู่เพิ่นประกบศูนย์เจ็ดศูนย์สอง แล้วก็เลขเด่นล่าง ศูนย์หนึ่งสองนะครับผมเข้าศูนย์ ศูนย์นี่เพิ่นว่าเดินดีครับผมเดี๋ยว มาตามกันต่อครับผม พี่ประกายครับพี่น้องเนาะเลข เลขล่างเพิ่นหลุดแล้วก็เข้าเลขบนคือเข้าหลักสิบเด้อครับผมเก่า หลักหน่วยนี่แหละครับพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าส้นซีครับ เพิ่นให้เก่าซีครับผมเสียดายอีหลี ครับ เหมือนเพิ่นจะว่างเลขที่เป็นขี้คู่อยู่เด้อครับผม ครับ เก่าซี เอา ช่วงนี้เดินดีครับพี่น้องเลขเด่นเก่ามาเชียร์นี่โดยเฉพาะเลขที่ได้มาจากลอยมาไล่นี่แหละครับผม แต่ว่าตัวนี้หลุดครับพี่น้องเนาะสี่ห้าหกหลุดมาเข่าตัวนี้ช่วงนี้เขาดีนะครับผมเลขร้อยมาลัย แถวที่สามนี่ครับพี่น้อง ครับ เลขพ่อบางพีเลขแม่นาลงทุนเลขพ่อนนทบุรีครับผมเลขแม่เมืองการครับ เอาอยู่เด้อครับพี่น้องเป็นตัวเด่นคือผลวายลีนี่ครับผม บ่มานำกันแต่ว่าจิมาตัวใดตัวหนึ่งครับ มาศูนย์ กับเก้าครับพี่น้องเนาะศูนย์กับเก้า ปัวลมดีเลขดับครับผมเลขเกิดเพิ่น ช่วงนี้อ่ารุดเด้อครับผมเลขดับเพิ่นก็ถือว่าเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะครับปูอารมณ์ดี ดับบนดับล่างเอาอยู่ ดับบนพ่อชลบุรีครับผมที่เก่ามาเช่นำเสนอเป็นงวดแรกครับพี่น้องเนาะงวดที่สามสิบสองเอาอยู่ครับพี่น้องเก้าสองไม่มี บนเด้อครับผมล่างน้ำเชี่ยลงครับ สูตรโค้งสร้างนี่ครับพี่น้องเนาะครับ เข่าเด้อครับพี่น้องเก้าสองแต่ว่าอาจารย์เป็นดึงมากเจ็ดสี่ครับพี่น้องเนาะครับอาจารย์เซียนเขาใหญ่ เด็กดับเพิ่นครับครับผมดับหลักร้อยไม่อยู่นอกนั้นสิบหน่วยเอาอยู่ครับผม อาจารย์แกงระยองส่วนมากจะมาสองตัวแล้วครับผมเห็นหลายงวดแล้ว งวดนี้ก็มาสามกับเก้า ดับสามตัวบนแต้ม บนเอาอยู่ครับผมแต้มสามตัวบน เลขไม่มาด้วยกันเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะศูนย์หก ปู่บันดุงกลับมาครับผมเลขสามเข่าที่หลักร้อยได้ครับผม ให้สามเก่าเป็นคูทางครับพี่น้องเนาะ สามไปหลักร้อย หลักสิบล่างผู้ใหญ่ใจดีครับผมขึ้นบนสองกับเก้าครับ เอาครับพี่น้อง อีกจักสามสี่มือได้ครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามเลขของ พ่อหลองครับผมเลขของพ่อหลองครับ เลขวิ่งเดินดี คลิปนี้ก็โทรหาพ่อหลองแล้วก็แสดงความยินดีกับพ่อเพื่อพอได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมครับอีกจักสามสี่มือเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อกับเลขพ่อหลองและก็อีกหลายๆเซียนครับผมครับ ที่มาสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี เก็บเป็นข้อมูลเด้อครับผมครับต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผมครับเลข งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์กับบ่ได้เด้อครับผมเก่ามาเชียร์สื่อตา เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกครับผมครับบ่ได้ซื้อเก้าสองศูนย์หก ครับส่วนเลขสาม ตัวบนของปู่ศรีสะเกษก็ เฮ็ดประกบให้พี่น้อง เอฟ ซี ซื่อๆครับผมบ่ได้เอานำแค่สี่ตัวเท่านั้นเด้อครับผมครับเสียดายอีหลีครับพี่น้องเนาะแค่สี่คู่เท่านั้นครับก็ยังพลาดโอกาสไปครับ แต่ก็ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ได้โชคได้ลาภบ่หน่อยก็หลายครับพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขที่เก่ามาแชร์น้ำเชียร์หรือว่าอูน้ำชัยได้นำเสนอครับผมสู่กันต่อเด้อครับพี่น้องหนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปด ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ